นี่อันนี้เอาไปก่อน
แนวไหน
พี่พี่พี่โอ้โหเต็มลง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 โอ้โห
อุ้ยงาติง โอ้ยโดดให้เห็นเลยโอ้
โอ้ ย โอ้ตัวบักใหญ่
ย มองนี่ดีดูอุ้ยจริงหมด
เฮ้ยนั่น นั่น
อิหยังล่ะ
เอาเร็วเอาเร็ว
แมนซะบ่แมนซะบ่เสียงมาแล้วเสียงมาแล้ว
แม่นแท้ๆ เสียงมาแล้ว
เฮ้ยเท่า
อุ้ยแม่นบ่โอ
แมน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 
้ ยแต้มสองครับเอ้ยโอ้ยใหญ่กัน
เฮ้ย อู้พี่
แม่นอีหลี
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยหลังนี่ดิ
โอ้ย
ใสใส
แต้มนี่แต้มใหญ่แต้มโอ้โห
ผัดกะเพราหลายลองใส่ผักชีลาวลงไปเบิ่ง
เฮ้ยเฮ้ย
ฮะ
เอา
เอาติงหยุดเอ้ยอีกแล้วค่ะแต้มหนึ่งนี่อยู่จังมัง บ้านนาพาสุขสวัสดีค่ะมื้อนี้ปูสิพาพี่พาน้องมาใส่บ่วงหนูค่ะ หมายนี่ปีที่แล้วเฮาเคยมาใส่เทื่อหนึ่งเนาะค่ะแต่ว่าปีนี้สิเป็นเทื่อแรกที่เฮามาใส่อยู่หมายนี่ค่ะหมายงามงามค่ะเป็นหมายที่เป็นหน้าเขาที่เพิ่นบ่ได้เกี่ยวเขาเนาะเพราะว่าหญ้ามันหลายแห้งค่ะก็เลยปล่อยถิ่มไปเลยค่ะหน้าไร่นี่เนาะแล้วก็ป่าที่เห็นข้างหลังฮกๆนั่นก็คือจะเป็นห้วยเนาะค่ะพื้นที่ค่อนข้างที่จะงามเลยเนาะค่ะ มื้อนี้เฮาเตรียมบ่วงมาห้าสิบหลังค่ะเดี๋ยวสิพาพี่น้องนอนหน้าเนาะไปเดี๋ยวไปใส่บ่วงน้ำกันเลยค่ะ ป้าดเท่าตั้ม ข้องหนูแหม่เป็นฟันๆอยู่
งามครับ
เป็นเออเติดเลย
ระวังเลยเดี๋ยวมันสิเหยียบนะ
โอ้
สวัสดีครับพี่น้อง
เมืองค่ะพี่น้อง
เอ้
ข้องมัน
มันจะเป็น
ปาดเป็นแปลนเลย
อาณาจักรหนูได้บ่นี่ไหม
นี่ เข่ากองเอเล่เลยใหม่ๆเลยนี่ค่ะ
เออ ห้อยกัดเขา
เออ
งามๆเลย
โอ้ย
แม่นไปเบิดเต็มไปเบิด
เดี๋ยวเฮาใส่ไปให้ทั่วเลยเนาะนี่เน้นให้นี่เลยเพราะว่ามันเป็น หน้าเขาที่เพิ่นบ่ได้มาเกี่ยวเอาเนาะเพิ่นปาถิ่มเลยไม้งามๆเลยค่ะ
มันจะเป็นเป็นนิคมหนูหมดเลย <laughs> เอ้า
มีคมหนู <laughs> จักแมนบ่แมนเฒ่าต่ำเอาเฮาหวังไว้ซะก่อนเนาะเฒ่าเนาะ
ครับ
ไปลุยเลยเฮา
ครับ
เร่งมือเลย
เนี่ยน้ำคลองน้ำมันละใส่ทีๆเลยมองได้เป็นช่องบังคับลุย
อืม เออดักหน้าดักหลังไว้เลย
นี่มองมองนี่
เออ
ห้อยเขาโอ้ย
งามๆเลย อืม ไปค่ะลุ้นบ่วงนำกันค่ะ หาแนวไปเฮ็ดกินแลงเฮา
ใช่ใช่ ว่าบอกไงวะ
ใส่ละบ่วงเฮา
ว่าง
อยู่ดี
เห็นไหม
มากลางคืนมันละหลงเนาะมันเป็นหมายเฮาบ่คุ้นเคย
ที่มันเป็นนี่เลยแล้วมันหกนะ
ยามไปก่อนเท้า
ท่านไปหลังเลยมั้ง
มองนี่ดีดูโอ้ย
เฮ้ยนั่นนั่นนั่น
ทิ้งอยู่
นั่น
อีหยังล่ะ
เอาเร็วเอาเร็ว
แม่นซะบ่แม่นซะบ่เสียงมาแล้วเสียงมาแล้ว
แม่นแท้ๆครับ เสียงมาแล้ว
ไงบ่เฒ่า
อุ้ยงามๆโอ้ยใหญ่อยู่ใหญ่อยู่
ใส่วะใส่วะ ใส่ใส่ใส่ดูไปแล้วมั้งนี่
ใช่ไหม อยู่อยู่อยู่
อยู่บ่
โอ้
พี่มึงเฒ่า
เดี๋ยว
คือหลีละบัด
อยู่ใช่ละนั่นดิ
เฮ้ยเฮ้ย มึงดูโอ้
โอ้โห ยังไงครับยังไง
งามเลยบักใหญ่ค่ะนี่โอ้ ให้เฒ่าตั้มจัดการก่อน
มาครับ
มาแล้ว กำซอยค่อย
เดี๋ยวเดี๋ยว พร้อมกันหนึ่งสองสาม
ชึบ
ฮึบ
นี่สดสด
นะ
นี่เซ็ตเท่าต่ำ
เรียบร้อยครับ
แต้มแรกค่ะขวัญถุง
อ่ะ บ่วงหลังนี่
งามเลย
เก็บ
เก็บเลย
อ่ะหลังต่อไป
อืม มันผ่าน
ไปอยู่หลายตัวอยู่ป่ะเหรอ
มันผ่านสองสามโอ้ยปกติมันบ่อยู่ผู้เดียวเด้เท่า หนูขัว ไปเรื่อยๆค่ะ คันไถนาคลองนี่เท่าต่ำค่อนข้างจะมั่นใจอยู่เพราะว่าเราว่ามันเป็นคลองใหม่ๆแต่ว่าม่วนคลองเก่าก็ใส่ดักไว้คือกันเทื่อมันมี
อืม แม่นแบบ มันเชื่อมันร้อยแลนไป
อืม เห็นบ่วงเฮาล่ะ
ไป หลังจากหลังที่ติดแล้วก็บ่มีเลยบัด
<laughs> ไปเรื่อยๆค่ะ บ่วงเสียบ่ ใส่ละบ่วง นี่เด้คลองมันข้างหน้านี่
คือข้องเยอะ
เฮ้ยเฒ่า
เฮ้ยแม่นบ่โอ
แม่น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 
้ ยแต้มสองครับเอ้ยโอ้ยใหญ่กัน
เฮ้ย อู้ พี่
ว่าแล้วมันไปใส่ละ
อยู่พี่อยู่พี่ ข่อยว่ามันก็เป็นเงาอีหยังวะ
อ๋อ ใส่ใส่ใส่
นั่นดินั่นอุญุอุญุอยู่นั่น
โอ้ใหญ่กัน
นี่บ่แพ้กันเลยค่ะพี่น้องนี่
เอา
เห็นตาหาง
เอาแต้มสองมาแล้ว
มาจับกันจับเขา เมียนมัน ธรรมดาที่ไหน แต่ยามันโดดออก มันจะเป็นเป็น
กำกำกำเอ้ยพอกันเลย ขัดมุนหมด <laughs> เรียบร้อยครับ
อืม คัน ยังแต่มันสิโมมเลิศสูญเสียอีกแล้ว
เออ เออจับไม้จับไม้
สองหลังละคืนนี้เฒ่าต่ำ <laughs> บ่เป็นหยังหมานอยู่
เป็นไง
แลกกันเนาะเฒ่าเนาะ ไปเฮา
พ่อมาให้ไงบ้าง
ไปเรื่อยๆพู้นข้อยเห็นโฟมแล้วทางหน้าพู้น
โอ้ยมันพันมาจะผิดตัวนี่
อืมที่แท้มันออกมาแต่ทางกลางไร่นาพี่
มันบิดมันเบียดไปเลย
ยุยุยุอยู่ บ่วงเฒ่าต่ำนี่ก็มีแบบพันสีส้มกับแบบบ่พันกับแบบพันสีดำ
ผลออกมาเบิดเลย
<laughs> มีเท่าใดงัดมาใส่เบิด
เพิ่ง เพิ่งบวงเก่าบวงใหม่
เออ
เฮ็ดเฮ็ดแบบลวดธรรมดาผลก็มี
เออ ทุกรูปแบบเลย
นั่นไงบ่
พู้นเด้เฒ่าข้อยเห็นโฟมแล้วพู้นพู้น
เฮ้ยสิเนาะ
อือ
มันคล้องมันมานี่ โอเค
ค่อยย่างนำก้นเฒ่าต่ำไปสิไปเหยียบคองหนูเพิ่น
อืม ว่ามันออกมาจากคันหน้าคุณ
อืม
มันสิเข้ามาหากิน
อือ เบิ่ง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ฮะ
หันหัน
เป็นหยัง
เฮ้ยมันติดบ่วงมัน
เฮ้ย
เห็นบ่
แม่นบ่
เห็นอีหลี
เฮ้ยเฮ้ย
ติดบ่วง
เฮ้ย หลังนี่เด้
โอ้เฮ้ยแต้ม
ไสไส
มีแต้มมีแต้มมีมีแต้มโอ้โห
<laughs> งามๆค่ะงามๆ
โอ
เอ้าเก็บแต้มเฒ่าต่ำ
้ โอ้มันนี่นี่มัน
หมานแฮง โอ้ย ลงไปแต้มที่สาม
แต้มสามลงไป โอ้ยแต่ยังไง
นี่ข้อยย่างเหยียบมาเลยเดะนี่ข้อยบ่เห็น
เฮ้ยยัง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 ไปนั่น
แน่เอ้อถอยซั้น
มันมีสามทางอยู่นี่
อืม
ไปไปเบิ่งทางนี้ก่อนมันมีอีกบ่
เอาๆเจ้าพาข้อยย่างเด้อข้อยย่างไปเลยเดะข้อยบ่เห็นของมันเดะ
ว่าเรายังไม่ได้ใช้หรอก อ๋อเบิดครับเดี๋ยวไปคุณบานนี่เรื่องแถวนึง
ไปย่างเลย
หลังนี่ละ
โอ้ย เฒ่าต่ำสิได้เฮ็ดบ่วงไว้หลายอีกหลายเติบเดะนี่ ซ้ำสิเบิดฤดูกาลนี่
โอ้ยยังเหลือหลายคำก่อนคือ
เพราะว่าเพราะว่าหมานแรงเนาะเฒ่าเนาะ
แม่นมันมัน
คันหมานแนวนี้บ่วงเรานี่ใช้บ่ได้แล้ว
ที่เหลือสุดท้ายเป็นบ่วงลวดธรรมดา
อืม
ท่วมกับเบิดบาด
<laughs> แต่ว่าตัด ตัดมานำอยู่ เตรียมจั่งเอาไปเสียบใส่นำมันสิหลง
ไล่ เออไล่ใส่โฟมก่อน
เออ ลวดม้วนนี่เป็นลวดที่แบบ ลวดอ่อนอ่อนน้อยน้อยแบบบ้านเราใช้กันเนาะ คลองมันก็ตั้งงามเด้อเนาะเฒ่าเนาะ
ข้องงามๆ
นี่ขนาดเบิ่งกลางคืนเดะนี่
นี่ ก็อาจจะเป็นข้องเก่าบ่ซั่น
แปนเอิดเติด
เนาะ
แต่ว่าเห็นเม็ดข้าวอยู่เดะเฒ่า
อืม
พี้มันเที่ยวเป็นแยกเป็นแยกไปพี้ พี้
อืม
พู้นออกพู้นก็มี
เออเดี๋ยว มันคำก่อนนะ มันหาบ่ทั่ว เดี๋ยวค่อยๆเห็น เห็นเลย
มัดปุ่มไว้
เบิดแล้วตัว
ใกล้สิเบิดแล้วเดะนี่
เบิดเลย สุดทางรถเออ
แม่นบ่
มาครับละหลังสุดท้ายเฮา
หลังสุดท้ายแม่นบ่นี่
เออเกี่ยวข้องไว้
หลงหน้าหลงหลัง มันบ่ได้หมายโฟมไว้นำล่ะมันมากลางคืน
หมานอยู่หมานอยู่
โอ้ยหมานแรงเฒ่าตั้ม
อุ้ยแต่ตัวใหญ่
มันมีแต่ตัวงามๆแหม
อืม
สูสีกันเลย
ไป
สองโลได้บ่นั่น
ได้อยู่
โลประมาณโลกว่าๆได้อะเนาะ
ครับ
หมานแรง
ไป
ไปหาเฮ็ดแนวยาแนวกินเราค่ะบัดนี้
ครับไป กินข้าวนำกันครับพี่น้อง้
เอ ยหมานแรงเฒ่าเอ้ยข้อยออนซอนตัวมันงามนะเดี๋ยวนี้
มามามีตัวใหญ่พร้อมเลย
อืม โอ้ย ม่วนคัก
ไฟแห้งโพด เข้าควนเข้าตาคน <laughs> เอาออกโอ้ยโอ้ยฮ้อน
จนน้ำตาย้อย ฟืนไม้แก่ซั้นนะเฒ่าเอ้ย
เอาจักหน่อย เออมันลุกแห้งโพดเนาะ
อ้อ
เออ
เอายับออกจักหน่อยติ
ครับ มื้อนี้เราก็สิ คั่วคือเก่าล่ะเนาะ
จ้ะ
คั่วอันนี้อันนี้เพิ่นปรุงมาทางใต้แล้วครับแล้วขึ้นข้างทีเดียวเลย
ออม อืม อืม
อืม
ปรุงแบบเดียวกันเลยค่ะกับขั่วหนู
เออ เนาะแล้วก็สิมีอั่น บักพริก ข่าตะไคร้
เครื่องมันเนาะ
เอ่อข่าตะไคร้ใบมะกรูดกระเทียมเนาะ
อ่าผักบัวผักเทียมค่ะ
ผักบัวกระเทียม
แบบเดียวกันเลย
นี่เบิ่งผักเรามื้อนี้ก็สิแปลกแหน่จักหน่อยมื้อนี้มี เราใส่อั่น
สิลองใส่ผักชีลาวเบิ่งเนาะ
ผักชีลาวต้นหอมเนาะแล้วก็ใส่ขมนำจักหน่อย
จ้ะ
มีขมเราก็สิแม่นใบผักสะตันกับ ผักกะเดา
ผักกะเดาค่ะ
อ่าผักกะเดานำหน่อยหนึ่งแล้วก็ลูกโดดนี่
แม่น อืม
อืม
สูตรนี้เว้าอีหลีข้อยบ่เคยเฮ็ดจักเทื่อแต่เฒ่าตั้มเคยกินอยู่แม่นบ่
กินเคยกินแต่น้อยอยู่
เคยกินเนาะ
ปรากฏว่าอั่น พ่อเฮ็ดให้กินอยู่
อืมอ๋อแสดงว่าเจ้าถามสูตรนำพ่อฤทธิ์แม่นบ่นี่
ตอนน้อยๆ เออ
<laughs>
เพิ่นว่าใส่ได้คือกันว่าซั่นเดะ
เออ
แซ่บคือกัน
อ้าวลองเบิ่งซั้นนะ
ครับ หนูตัวนี้ก็หนูตัวใหญ่เติบอยู่
อืม
ครับมีแต่ตัวงามล่ะมื้อนี้
แม่นหมานแรง
เนาะ หมานอยู่
หนูป่านี่มีแต่ตัวงามๆเนาะเฒ่าตั้มเนาะ
อ่า ครับเบิ่งครับเบิ่งพู้นน่ะเออมัน
หอมเครื่องแบบหอมเลย
มันยุ่ยๆเลย
อืม
เอาครับถ่ายอีกจักหน่อย
มื้อนี้เราเอาแบบน้ำอุจุเนาะเฒ่าตั้มเนาะ
เดือด อืม แม่น
ลงเลยเรา
อ่าผักครับ เบิ่งดูกลิ่นมันสิหอมปานใด
มา
อ่าคนบาด
กินกับผักกะเพราหลายลองใส่ผักชีลาวลงไปเบิ่ง
อืม กินกินที่คุ้นเคย
<laughs>
<laughs> แซ่บเดะ
ปกติอ่อม
ปรากฏว่าแซ่บอยู่เดะ
อ่อมแบบอ่อมปลาอ่อมกบจั่งซี้เราก็ใส่ผักชีลาวอยู่
อืมผักชีลาวนำอ่อมไก่จั่งซี้เนาะ
แม่น แม่น
อืม อันนี้อ่อมหนูลองเบิ่ง
แต่ว่าอ่อมอ่อมหนูนี่ คือว่าล่ะแต่ละเรือนมันก็เฮ็ดกินบ่คือกันเนาะเฒ่าตั้มเนาะ
เอ้ย เออ โอ้ดมบ่ครับพี่น้องหอมบ่
ป๊าด สืบเอา <laughs> ทางนี้หอมคักเดะ
โอ้ ยหอม เนาะ อืม
<chuckles> ผักมันสลดแล้ว
โอ้สุกแล้วป่านนี้ ผักอันนี้สุกไว้คือหยังนี่
แต่ว่า แม่นมา
มาครับเรียบร้อย
อู้หอมคัก
เอ้ย ได้บ่ฮ้อนบ่
อุ้ยหอนอยู่เด้นี่ ได้อยู่
เอา มาเทเลยเบิดเลย
เอาเบิดเลยนะเฮาเนาะ
บ่เหลือดอกเออ
เฮาหมานอยู่เฮากินเบิดเลยเฮา
<laughs> นานครับ โอ้ย
เต็มกระซ้ำอาญะเอ้า
โอ้ยหอมแฮง เอา
จัดการให้หลายๆเลยเด้อเฒ่า
คำเขาปั่นใหญ่ๆ
เออ มื้อนี้เฮาหมานแฮงฟู
อืม นี่มัน
อายทวนๆน้ำแบบขุ่นๆมันๆเลย
อืม
อืม หอมห่วยๆว่าแม่นอั่น
โอ้ยหอม อืม
อ่อมไก่เนาะเฒ่าต่ำเนาะบู๊
สูตรนี้ น่าสิแซ่บคือกัน
ยคำเข้าแหม มื้ออื่นแฮ่งสิหมานคักแล้วครับใหญ่ปานนี้
มัน
<laughs> มาบัดนี้เฮากินร้อนๆเด้อค่ะมันจั่งแซ่บ
มาครับมา
มาค่ะพี่น้องกินข้าวแลงนำกันค่ะ
ลุยก่อนเลย
นี
มาครับมาพี่น้องมา
่ มื้อนี้ขั่วเอิ้นขั่วหรือเอิ้นอ่อมหึ
อืม อืม จักขวยยกออกเอิ้นคือกันบ่อืม
ได้เบิดเนาะเออมันใส่ผักชีลาวค่ะโอ้อยู่ใกล้ไฟจนได้ถอดเสื้อออกเบิดเลยเนาะลอกคราบออกเลยป๊าด
โอ้แซ่บเด้อ
แซ่บบ่
สูตรนี้หอม
มันเนาะเฮาเนาะ อืม บ่แซ่บจั่งใดลงทุนถามฮอดพ่อฤทธิ์พู้นน่ะว่าใส่หยังแหน่
อืม อืม
หือ ข้าวเราโอ้กินขั่วหนูกับข้าวใหม่มันก็เข้ากันปานหยังเดะเนาะเฒ่าต่ำเนาะ
อืม ติดขมน้อยหนึ่ง
เออ
อย่ากันเลย
เราใส่อั่นผักกะเดาลงไปนำ
อืมคือว่าอย่าขมหลายมัน
พอส่ำหนึ่งเนาะเฒ่าเนาะ
อืมต้องขมจักหน่อยพอ
โอ้พู้นน่ะอายทวนๆเลยค่ะพี่น้องขั่วหนูแซ่บๆ
อืม แซ่บเด้อ
อืม คักขนาดเฒ่าเอ้ย
อืม
อืม เปื่อยดีแรง อืม
อืมคือไอออกทวนๆ
อืม อืม
อืม
ตอนหนูเราสับบ่หลายปานใดเดะ แต่ว่าใส่ผักเข้าไปได้หลายแรงบัด
ขาดบักใหญ่เลย
อืม มันต้องกินจั่งซี้เดะรสชาติจัดจ้านแล้วก็ร้อนร้อนเนาะ
อืม อืมโอ้ยของเขาจำ
อยากลองเบิ่งก็แซ่บสมเพิ่นว่าอีหลีเนาะ
อืม ต้องใส่เครื่องหลายๆมันค่อยสิบ่อันมีกลิ่น
แม่น
มีกลิ่นคาวเนาะ
อืม
หนักเครื่องไปทั้งเครื่องเทศหลาย
แม่นใส่แบบหลายเลย
โอ้โห
อืม
คักปานหยัง
อืม
อืม
แต่ละเรือนก็เฮ็ดกินบ่คือกันอันนี้แม่นอีหลีเนาะแล้วแต่ผู้มักอีหลีบางคนใส่ฮอดผักอีตู่นำพู้นเดะ
อืม อืม
แต่ว่าก็ไผมักแนวใดก็เฮ็ดแนวนั้นล่ะค่ะพี่น้อง แนวใดมันแซ่บก็เฮ็ดกินเนาะโอ๊ยตับตัวนี้เฒ่าต่ำ
อืม อืม
ตับตับตับข้อยหมานแรง
เมียนมัน
<laughs> อายทวนๆเลยค่ะ
มาโอ้แซ่บบ่บ่แพ้กันเลย
อืม ได้การเลย
อืม
มันมีแบบ ขั่วใส่ อั่น ยอดบักพริกก็แซ่บเดะเฒ่า
ได้หลายอย่างมีผักหยังใส่ลงไปโลด <laughs> สรุปแล้ว
อืม อืม ใส่ยอดบักพริก อืม แซ่บ เข้าท่าเลย
อืม
ผักมีแนวใดก็ใส่ลงไปเนาะ ข้าวตำเนาะ
แม่น ในอ่องนี่ ในอ่องเพิ่นสิใส่อัน อันผัก ผักกาดดอกพร้อมเด้
ผัก อ๋อ ผัก ทางนี้เอิ้นผักกะจ้อน
อืม
ดอกเหลืองเหลืองอะ แบบที่เราเอามา
อืม
ลวกกินกับป่นนึ่งปลาหมู่น่ะ
อืม
อืม
ผักกาดดอก ใบอันต้นผัก ขะจอง
เว้าถึงผักไผมักแนวใดก็ใส่ลงไปได้เลยล่ะ
อืม
ดอกแคก็ใส่ บักเขือก็ใส่ บางคนก็ดาย
อืม ใส่ได้เบิด
ใส่ได้เบิด ว่ามันข้อยคันเฮ็ดแนวกิน เฮ็ดม่วนของ ถือว่าเป็นของป่าจั่งซี้ใส่เครื่องหลายหลายนี่แซ่บ
อืม จั่งใดก็ต้องเฮ็ดสุกแหล้วไว้ก่อนเนาะเอาสุกๆไว้ก่อน
แม่นอืม เฮ็ดสุกสุกเปื่อยเปื่อย
อืมคันสุกๆนี่บ่อันตรายหรอกครับ
แม่น
ของซุมื้อนี้
อืม เอ้า กินเรา ฟ้าวกินเดี๋ยวมันสิเย็นก่อน เดี๋ยวมันสิบ่แซ่บ
ครับ
กินแล้วจะได้พักผ่อนท่าลุ้นนำกันมื้ออื่นเช้าค่ะ
แม่น
หมานบ่หมานก็ช่างมันเนาะเฒ่าเนาะหมานคักล่ะรอบหัวค่ำ
แม่น มัน มันแห้งแล้ว
<laughs> กินข้าวกันค่ะ
อีกบ่โดนเด้อเขาว่าเขาเจ้าสิเข้ามาลุย
บ่ว่านะ
แต่เราลุยก่อนได้เปรียบ
ขนาดเพิ่นว่าเพิ่นลุยก่อนยังเห็น อั่น มีบ่วงเสียบอยู่แหม
มื้อนี้บ้านเรามีบุญ
ไปค่ะ <laughs> ลุ้นบ่วงรอบเช้านำกัน
รอบเช้าครับ
เย็น
อืมดีจริงเลย
เอ้ย มุ่นมิ่งกิ่ง
เออ
ช่วงแรกๆเราก็บ่ได้เดะล่ะมื้อคืนนี้
เออ รอนี่บ่ติ่งเลยเดะ
แม่น อืม โฟมอีกหลังหนึ่ง
ใส่ไว้ไสล่ะ โอ้เห็นแล้วโอ้ยบ่ติ่งเลย
<laughs>
ไปเรื่อยๆครับ
ไป
อา
มีดอิ่มซิม
นี่เอ้า
โฟมนะ
ผมไป
เช้ามาผู้ใหญ่บ้านเราประกาศคือกันเดะ
<laughs> มื้อนี้มีบุญเห็นบ่
อา
อากาศ มันก็ เฮ็ดบุญ
เดี๋ยวเราจั่งไปพ้อบุญนำเพิ่นคือกันล่ะ
เฮ้ยๆๆเอาเอา
อิหยัง ฮะ
เอานี่อันนี้เอาไปก่อน
แนวใด
พี่พี่พี่โอ้โหเต้นดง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 โอ้โห
อุ๊ยหญ้าติง โอ๊ย โดดให้เห็นเลยโอ๊
โอ้ ย โอ้ตัวบักใหญ่
ย จัดการเถอะตามอยู่จังมั่ง <laughs>
อือ โอ้โหมันมันครับมัน
หนึ่งสองสาม
กำกำกำเอ้ย คุ้มค่าไม่ได้ตัวงาม
<laughs> สูญเสียอีกแล้วตาตั้ม
เอ้ยเอาเอาลักมันไปเฮ็ดไหม
<laughs> มุนอุ้ยปุ้ยเออเก็บลักมันไว้
ไปครับ โอ้ยย้อนไปพุ่นแต่เอา
ฮะ
ซุ่มแล่นไกลก่อน
โอ้ <laughs> โอ้งามๆค่ะบักใหญ่เลย เอ้ย โอ้ยเถ่า จะเบิ่งกกสะแบงกกนี่ เงามันสามคนโอบ
จักปีรุ่นเนาะ
เออ พุ่น บักใหญ่เลย
นี่ ตัวนี้จะได้มารอเบิ่งคักๆนี่
แม่นโซนทั้งนี้บ่ทันได้รอได้นี่ค่ะปลาหกหกนี่เดี๋ยวมื้อหน้าก่อนเฒ่าตามจังสิมาเมียนมัน
ต้องมาตะเวน
อืม
หารอเบิ่ง มาถึงกัน
<laughs> อันนี้คือการเจิบมันนั่นวะ
เช็ค
<laughs>
เช็คเบิ่ง ถ้ามันมีมันสิตื่นตัว
เบิ่งโฟมเฒ่าตาม <laughs> เป็นขาวๆอยู่
บวงทุกนี่บวง บวงอันนี้ธรรมดา
โอ้ของงามแฮง
หาอยากแน่น้อยอยู่ เออนี่เลย ว่าตีมันได้ตัวนี้
มันตื่นหมดจ้าเฮาย่างลุยคักหลาย
เดี๋ยวจะมาสำรวจใหม่อยู่
อืม โอ้ยนี่นี่เฒ่าเบิ่งแหน่ มึง
อืม
พี่มันเอาข้าวมากิน พี่เป็นข้องออดหลอดไปพุ่นโอ้ยข้องบักใหญ่แม่เฒ่า
เออ
โอ้คันแม่นได้นี่ตัวใหญ่เลยเด้นี่เฒ่า
ข้องน้ำผมเลย
เออ
มันข้องเก่ากู
หรือแม่นเขาจะเอาไปกินหรือบุเนาะ
อืม ห้อยหมาขวดเที่ยวเลย
อืม
เบิ่งแล้วนี่ก็ เก็บไปเที่ยวหน่อย เฮ้ยเฮ้ย
ฮะ
เอาเอา
เอาติงหยุดเอ้ยอีกแล้วค่ะแต้มนึงนี่อยู่จังมั่งงามๆคือกัน
โอ้ย อยู่นี่ไร
นุ่มๆนุ่มๆ
ลง
<laughs> งามๆงามๆ
ยังดีๆอยู่ ไปโต้ฮะ
ไปไปต่อนี่เวิ้งข้างหน้านี่ล่ะ
นี่ สองสามหลังตัว
แต่ว่าเบิ่งส่งบ่ถือดอกคันถือมันอุยุอุยุแล้ว
โอ้โห
หญ้าต่ำๆ
ดัน
อืม ก็สิมันละเที่ยวอยู่นี่ข้อยว่า
บ่แน่ดิอาจจะเหลืออีกเด้ออยู่ดินี่
แม่นอยู่ดอก คันหนูมันหลายนั่น มันจั่งใดมันต้องมีจักโตหนึ่งแหละแล่นตำบ่วงเรา
โอ้โห
เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นพี่ ติงบ่
โอ้ยเบิดแล้วอีหลี
อีกหลังหนึ่งค่ะข้างหน้า
ความหวังเลยเด้นี่ โอ้ย
ซาใส่บ่ถึกหม่องมา
เบิดแล้วครับหลังสุดท้ายแล้ว
สุดท้ายแล้วหาบ่วงให้พ่อ
ไป
เรียบร้อยโอ้ยหมานแห้งเท่าเอ้ย มีแต่ตัวงามๆ
อืม
ไปสนะเฮากลับไปเถียงนาหน่อยเฮาพุ่นละไปเบิ่งม่วนย่างมันมีแต่ใส่งามๆค่ะ
ผลงานรวม
เออ
แล้วของเจ๊
โอ้ยหมานคักค่ะพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ได้
จัดการเรียบร้อยแล้วครับ
รอบ แม่นต้องเหมาะมันเนาะเพราะว่าเดี๋ยวเฮาก็สิเอาไปเฮ็ดแนวอย่างแนวกินล่ะ
อ่า
อันนี้กลางคืน
คือ เหลือเฮ็ดอย่างกิน
อืมกลางคืนเฮ็ดกินตัวนึง แบบอิ่มแบบแซ่บ
อืม
สองแต่โอ้ข่อยอ่อนซ้อนแต่มันตัวงามๆนี่ล่ะ
เออมีแต่ตัวงามครับ
นี่รอบเช้า รอบเช้าได้สอง
มันขึ้นได้สาม
รอบกลางคืนได้สามห้าแต้ม
หาแต้มโอ้
งามๆเลยเนาะ
มัน
สุดยอดเลยคุณน่ะแบบหมานเลยค่ะพี่น้องอู้สุดยอดบ่วงแค่สี่สิบห้าสิบหลังหนึ่งเนาะเดี๋ยวเท่าตั้มสิหาบ่วงเพิ่มอยู่ต้องมีการไปซ้ำไม้แน่นอนต้องฝ้าวเขาไปซ้ำไม้ซ้ำคนบ่ทันเขาไปลุยแห้งเนาะเท่าเนาะ
ไป อาจสิ หาบ่วงเพิ่มครับ
แน่น
จัดการเอาเต็มที่ไปเลยรอบนี้
แน่น
ครับ
เออใส่ก่อนได้เปรียบค่ะไปเอาหนูไปปั่นกันไปเฮ็ดแนวอย่างแนวกินค่ะขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและรับชมค่ะพบกันใหม่คลิปหน้าบ้านนาพาสุขสวัสดีค่ะ
ไปเอา สวัสดีครับพบกันคลิปหน้าครับ
อุ้ยมีแต่ตัวงามๆเท่าเอ้ย
หมันนี่ ถ้ามันหมันนี่สิมันก็ม่วนเด้
เนาะแม่นอยู่มันเลย ไปเฮา